ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Ant นั่นเองนะครับผมและเกมนี้นะคะก็จะให้เราจำลองกลายเป็นมดนะครับ ก่อนอื่น quest ก็บอกให้เราเอาใบไม้มาเปลี่ยนเป็นเห็ดซึ่งเราจะต้องสร้างห้อง ห้องหนึ่งมาก่อนนั่นเอง โอเค ซึ่งห้องนี้ก็คือห้องที่จะเปลี่ยนใบไม้เป็นเห็ดนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ เราจะทำการออกจากรัง ก่อนอื่นเราก็จะทำการเก็บใบไม้ไปให้ราชินีก่อนนั่นเองนะครับผม เขาบอกว่าให้ทำการเอาใบไม้ไปวางที่ห้องนึง นี้นะครับผมแล้วมันก็จะกลายเป็นเห็ดนั่นเอง โอเคเรามาลองกันเลยนะครับ ตุ๊บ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  เย้ได้เห็ดมาแล้วนะครับ โอเค ได้เวลาอาหารของท่านราชินีแล้ว ตุ๊บ ตับ ตอนนี้เราก็ไปหาใบไม้เพิ่มมาดีกว่านะครับ โอเค เอาใบไม้มา ท่านราชนีมีมดเพิ่มอีกคนแล้วสินะ ตอนนี้เราก็สามารถจะสั่งงานมดที่ราชินีออกไข่มาได้นั่นเองนะครับ ผมจะสั่งงานให้ มันทำให้ใบไม้กลายเป็นเห็ด โอเคมอบงานไปแล้วนะครับ เราไปติดตามงานเขากันดีกว่าว่าเขาจะทำงานยังไงเนี่ย ทำงานสิ ก็ทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ โอเค เอาใบไม้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราจะสร้างอาณานิคม อาณานิคมมดนั่นเอง กลับรังกลับรังกลับรัง ราชินีตอนนี้ท่านต้องไข่ต่อแล้วล่ะ ปึ๊บ โอเคตอนนี้เราแค่รอไข่ออกมานะครับ แล้วเราก็มอบงานให้กับ ไข่ โอเคตอนนี้เราก็มอบงานให้กับมดตัวใหม่นะครับให้เอาเห็ดไปให้ราชินี นั่นเอง มาดูกันซิว่าเขาจะทำงานกันยังไง เอาเห็ดไปให้ราชินีเร็วตึ๊ดตึ๊ด ครับตอนนี้แล้วก็ ตอนนี้มดก็ยังเหมือนเดิมตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังทำอะไรไม่เป็นนั่นเอง เราจะทำการ เก็บไปเรื่อยๆ โอเคตอนนี้นะผมอยากได้ห้องเก็บใบไม้นะครับผมเขาบอกว่าต้องมี10เห็ดนั่นเอง โอเคนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีแค่1เห็ดนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็มีเห็ดครบ10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะสร้างห้องใบไม้นั่นเองโอเคบิวเลย อีก28วินะครับผม25 20โอเคตอนนี้ผมให้งาน ทำหน้าที่ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับห้องเก็บใบไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้นะ เรามาดูกันสิว่า นางพญา ตอนนี้นะ เรามาดูกันว่าห้องใบไม้เก็บใบไม้ได้เท่าไหร่ ห้องใบไม้ก็เก็บใบไม้ได้50ใบไม้ โอเคเราเอาไปเห็ดไปให้ราชินีกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับมดเราเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนั่นเอง วางไป ตอนนี้อาณานิคมมดของเรา ค่อนข้างยิ่งใหญ่พอตัวเลยนะครับผม ไข่ไข่ไข่ โอเค มดทั้งหลาย ทำหน้าที่ ทำอะไรดี เอาใบไม้ไปเก็บที่ ห้องเก็บใบไม้ โอเค ส่วนเรานะครับก็จะทำหน้าที่ในการเอาเห็ดไปให้ราชนีนะครับ เองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP ที่ 2 นะครับ ผมสวัสดีครับผม